ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปนึงนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี สาม แล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนหน้าจอของรุ่น Samsung Galaxy j7pro นะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้แกะเปลี่ยนนะครับตูดชาร์จกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เราจะมาดูในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็การ test ฟังก์ชันต่างๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้หน้าจอต้องทำความสะอาดนะครับนำคราบกาวเก่าออกให้หมดเลยนะครับเนื่องจากว่าจอรุ่นนี้จะมีความบางเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคราบกาวต่างๆสิ่งสกปรกต่างๆนะครับเราต้องนำออกให้หมดนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของกล้องนะครับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับตรวจเช็คให้ดีนะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้เราจะเป็นการประกอบแล้วก็ลงกาวกันนะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างนะครับต้องประกอบให้เรียบร้อยหมดทุกชิ้นส่วนเลยนะครับเป็นพวกน็อตพวกต่างๆพวกสายแพรนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับย้ำเป็นประจำนะครับตรวจเช็คหน้าจอให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะแกะวอยนะครับก่อนที่จะแกะฟิล์มต่างๆออกนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีความบางกว่ารุ่นอื่นนะครับตัวนี้จะเทียบ เจ เจ็ด Prime ให้ดูนะครับ เจ เจ็ด Prime ก็จะมีจอลักษณะเป็นสองชั้นนะครับมีชั้น backlight แล้วก็ชั้น touch screen แต่ในรุ่นของ j7pro ตัวนี้นะครับจะมีความบางนะครับเป็นจอ AMOLED แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เป็นพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมา ใส่ซ็อกเก็ตจอแล้วก็ test จอกันครับ เปิดหน้าจอขึ้นมาครับ จอ AMOLED จะเห็นว่าจะความคมชัดนะครับสีแสงต่างๆจะค่อนข้างสูงกว่าจอธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าก็ราคาก็จะสูงกว่ารุ่นอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ จอติดขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ติดรหัสลูกค้านะครับเดี๋ยว เราต้องใส่รหัสลูกค้าเพื่อที่จะเทสในส่วนต่างๆที่เราได้แกะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับรุ่นนี้นะครับเวลาแกะซ่อมบอร์ดต่างๆต้องแกะเปลี่ยนจากหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง test ทุกอย่างให้เรียบร้อยดีก่อนที่เราจะทากาวแล้วก็ลงกาวไปนะครับ พวกเดี๋ยว test ให้ดูนะครับว่าเราจะ test ในส่วนไหนมั่งครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็จะ test จากการตัว touch screen ก่อนนะครับ ปุ่มต่างๆตัวเลขต่างๆนะครับ ก็ touch screen ผ่านนะครับปุ่ม home ปุ่มย้อนกลับต่างๆนะครับเราก็ต้อง test ด้วยนะครับ อันนี้ปุ่มเคลียร์แอปปุ่มย้อนกลับก็ใช้งานได้นะครับแสดงว่าแถบตัวด้านล่างนี้ทำงานได้ปกติในขั้นต่อไปครับก็จะมา test ตัวกล้องกันครับกล้องหน้าครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนของกล้องหลังครับกล้องหลังก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ ในส่วนตัวต่อไปนะครับเราก็จะมา test ในตัวของการบันทึกเสียงกันบ้างนะครับเพราะว่าเราได้แกะเปลี่ยนตูดชาร์จไปนะครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล
ก็เป็นว่าตัวไมค์ก็ทำงานได้ปกติดีนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา test การเสียบชาร์จกันดูมั่งครับ สถานะการชาร์จนะครับก็ขึ้นปกติดีนะครับรูปสายฟ้าขึ้นปกติดีนะครับ ไปดูที่ตัวอะแดปเตอร์เช็คกระแสไฟกันมั่งครับ ก็ตัวนี้กระแสไฟก็ขึ้นมาปกติดีนะครับหนึ่งแอมป์กว่าๆก็แสดงว่าสถานะการชาร์จก็สมบูรณ์ดีนะครับ ก็เมื่อเราได้ทำการ test ทุกอย่างเรียบร้อยดีหมดทุกอย่างแล้วนะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็สมบูรณ์นะครับหน้าจอก็ทำงานได้ปกตินะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องนะครับนำน็อต ที่เราได้แกะออกนะครับ ใส่ body ให้ใส่ตัวฝาหลังให้ลงล็อกสนิทดีนะครับแล้วก็นำน็อตไขกลับให้หมดทุกตัวครับ ก็สำหรับ การลงกาวการวางจอต่างๆนะครับ ก็เพื่อนสมาชิกสามารถ ชมได้ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เนื่องจากว่าตัวการลงกาวการวางจอต่างๆเนี่ยก็จะ เคยทำคลิปไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับในการเทสจอนะครับว่าฟังก์ชันต่างๆทำงานได้สมบูรณ์ดีปกติหรือเปล่าก่อนที่เราจะประกอบทากาวจอลงไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามารับดูรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปการแกะเปลี่ยนจอ Samsung Galaxy j เจ็ด Pro ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ การลงกาวการวางจอต่างๆ ก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ